สวัสดีค่ะ สุพรทิพย์ช่วงรังสีค่ะ เป็นรองประธานมูลนิธิรักไทย
สวัสดีค่ะ แพรวนะคะลมิดาชันพรภักดีค่ะ ผู้ประสานงานอาวุโสของมูลนิธิรักไทยค่ะ ก็มูลนิธิรักไทยของเรานะคะ เราทำงาน ห้า ด้านด้วยกัน ได้แก่ด้านพัฒนาเด็กและเยาวชน ด้านที่สองเป็นด้านสุขภาพ ด้านที่สามเป็นด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้หญิง แล้วก็พัฒนาด้านอาชีพผู้หญิงค่ะ ส่วนด้านที่สี่จะเป็นด้านสิ่งแวดล้อม และห้าด้านบรรเทาสาธารณภัยค่ะ
มูลนิธิรักไทย มีเครือข่ายที่อยู่ในพื้นที่ทุกพื้นที่ และเขาจะศึกษาว่าในพื้นที่นั้นเนี่ยต้องการพัฒนาแบบไหน เราจะบอกเลยว่ารักไทยเราสร้างชุมชนแบบ sustainable คือเขาต้องอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองในอนาคต หนึ่งในนั้นที่เรามุ่งเน้นเรื่องของเด็กเขาคือหัวใจที่จะเติบโตขึ้นไปนะคะ ซึ่งจะมีคนทั้งห้าส่วนที่เราทำ
เพราะว่าถ้าเราพัฒนาเด็กให้ดีเนี่ยสังคมเศรษฐกิจของเราก็จะขับเคลื่อนไปในทางที่ดี และมูลนิธิรักไทยมุ่งมั่นตั้งใจจะทำให้ทั่วถึงและเท่าเทียมค่ะ โครงการก็จะมีการส่งเสริมภาวะผู้นำการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ห่างไกลนะคะ การเสริมสร้างบูรณาการความรู้แบบสเต็ม แล้วก็การยุติการรังแกค่ะ
เราควรมีภาวะผู้นำในทุกๆด้านไม่ว่าจะด้านอะไรก็ตาม คือสังคมจะพัฒนาเมื่อเรามีภาวะผู้นำอยู่ในตัวแต่ละคน
ซึ่งมูลนิธิรักไทยนะคะทำงานเนี่ยโดยมุ่งมั่นตั้งใจให้เด็กๆเนี่ยมีภาวะผู้นำ เรามีค่ายภาวะผู้นำอะค่ะ ให้เด็กๆเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นของตัวเอง ได้กล้าพูดกล้าทำในสิ่งที่คิดว่าเอ้ยสิ่งนี้เหมาะสม เราก็เน้นส่งเสริมด้านนี้ด้วยค่ะ ส่วนด้านต่อไปนะคะ ก็จะเป็นด้านการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งเรานำร่องไปในจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางการศึกษา ห้องน้ำห้องเรียนเนี่ยมันควรมีคุณภาพ เพื่อที่จะเด็กรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมาโรงเรียนนะ แล้วเราก็เข้าไปช่วยช่วยพัฒนาโรงเรียนโดยรอบเพื่อให้เด็กๆเนี่ยสามารถย้ายไปโรงเรียนในต่อๆไป แล้วก็โรงเรียนนั้นมีคุณภาพมีมาตรฐานในการศึกษาค่ะ
สเต็ม ก็คือเป็นรูปแบบของการให้การเรียนการสอนแบบเด็กได้ประสบการณ์ตรงจากการทำงานไม่ใช่แค่อ่านตำราเรียน ถ้าเราได้ลงมือปฏิบัติ โดยเฉพาะเด็กนะคะ ประสาทสัมผัสเขามีความสำคัญมาก การที่เขาได้จับได้สัมผัส มันเป็นกระบวนการที่ถูกเรียนรู้โดยครบวงจรของ physical และสมองสั่งการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาได้ทำเขาจะจำได้
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านของการยุติการรังแกนะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการบูลลี่หรือการรังแกเนี่ยมากเป็นอันดับสองของโลก เมื่อโดนรังแกมากๆจะเป็นปมในใจ แล้วมันส่งผลต่อสุขภาพจิตใจ แล้วก็ส่งผลต่อการศึกษาของเด็กๆเหล่านั้น เราตั้งใจว่าอยากให้เด็กๆเนี่ยไม่มีการแกล้งกันเกิดขึ้น ไม่มีการรังแก ที่ผ่านมาจะมีโครงการฮีโร่เทควันโดยุติการรังแกนะคะ ที่ได้นำศาสตร์เทควันโดเนี่ยเราก็มาสอนเด็กๆ ไม่ให้เขามารังแกเราก่อน แล้วก็ไม่ให้ตัวเองไปรังแกคนอื่นก่อนด้วย อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการที่เราสร้างแพลตฟอร์ม e-learning เราร่วมมือกับทางสพฐนะคะ แล้วเราร่วมกับโรงเรียนหลายโรงเรียนเพื่อให้เด็กๆได้ตระหนักในเรื่องนี้ค่ะ ให้มองว่าอย่าละเลยในความเป็นเด็กของเด็กทุกคน เราต้องให้ความสำคัญในการปลูกฝังเนี่ยกับเขาให้ดีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความสำคัญมากที่เราจะลงมาวางรากฐานให้กับเด็ก เพราะเขาคือคนที่จะดูแลสังคมเป็นส่วนหนึ่งในสังคม เป็นคนที่ขับเคลื่อนสภาวะเศรษฐกิจโดยรวม และเป็นผู้ให้กับคนรุ่นหลังอีกต่อหนึ่งอย่างแท้จริง
การที่เราปลูกต้นกล้าขึ้นมาหนึ่งต้นเนี่ย แล้วเขาเป็นต้นกล้าที่เจริญงอกงามแล้วอะเรามั่นใจว่าในวันหนึ่งเขาก็จะสามารถไปบอกต่อถ่ายทอด และสามารถเป็นผู้นำที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมได้มากขึ้นค่ะ